กันกับ อี พี ต่อไป เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในในงานกันเลยค่ะ
รบกวนใส่แมสด้วยนะครับ อีกด้านนี้เลยครับ
ผู้ชายฝั่งนู้น
อืม
เราก็เข้ามาในงานแล้ว ก่อนเข้างานอ่ะ เขาตรวจหลายด่านมากเลย ซื้อตั๋วได้ wristband แล้วก็ ต้องมีตาประทับด้วย ถึงจะเข้ามาได้ ลืมบอกไปว่า ลืมบอกเพื่อนๆไปว่า ราคาตั๋ว ห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เราไม่ได้แค่วันเดียวนะ ห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็คือ สาม วันเลย งานอีสานเขียวน่ะจะมีทั้งหมด สาม วัน ห้าร้อยห้าสิบ เราสามารถเข้าได้ทั้ง สาม วันเลย ถ้าเราซื้อบัตรมาแล้ว เราก็ต้องเก็บ wristband นี่ อันนี้ อันนี้ไว้ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย เราต้องใส่ไปที่ข้อมือตลอด เราก็จะสามารถเข้าออกในงานได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ดูดูดูคนที่เขามางานเนี่ยเห็นไหม เหมือนเขามาเข้าค่ายเลย เตรียมสัมภาระอะไรทุกอย่างมาพร้อม มีกางเต็นท์นี่ เต็นท์เต็มเลย นี่ มีกางเต็นท์ มีนอนเต็นท์ ตื่นตอนไหนอยากไปดูคอนเสิร์ตก็ตื่นไป
มีกางเต็นท์มี นี่ สัมภาระมาเต็มที่
ก็คือเหมือนแบบว่า ย้อนวัยมาเข้าค่ายลูกเสือ มันไปหาหมูมันบ่เนี่ย เขามาบอกว่าหมูอยู่ไหน ได้ยินเสียงดนตรีอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไปไหมอ่ะ ในนี้ก็จะมีร้านอาหาร ให้ นักท่องเที่ยวมารับประทานกันเลือกได้เลยว่าจะทานอะไรอย่างร้านนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านสเต็ก เริ่มต้นที่ หกสิบ บาท ราคาน่ารักจุ๋มจิ๋ม
กาแฟสด
อันนี้ร้านรสเนื้อ เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจว่าคือร้านอะไรนะคะ โรตีชาชักยังมีเลยค่ะ อันนี้เคบับเคบับ
เคบับไก่
เคบับ
เคบับไก่
อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านของกินสำหรับที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในงานแล้วไม่อยากออกไปข้างนอกก็จะมีร้านอาหารอยู่ในนี้เลย อันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ เนื้อย่างโคขุน อันนี้เป็นเนื้อจริงๆ ไม่ใช่เนื้อเนื้อปลอม
โอเค อืม
ๆเวทีใหญ่น่าจะอยู่ตรงนู้นนะ ที่อยู่บนเวทีคือฮิวโก้นะ
ไปที่นั่นก่อน
นี่นี่เขาจะมีจุดเช็คอิน ถ่ายรูปมี background สวยๆเลย อยากถ่ายรูปตรงนี้จังเลยค่ะ
ก็หยุดก่อนเนี่ย อ่า ปิดคลิปก่อน
เดี๋ยวแอดมินขอพักถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่